สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีค่ะ ลาลาลา Welcome to E-news by daradaily นะ Weekend Today is Saturday นั่นเองนะคะ วันเสาร์นะคะ หยุดสุดสบายแบบนี้นั่นเองนะคะ พบกับรายการของเรานะคะ พร้อมทั้งเรื่องราวของ Asian Update นะคะ แล้วก็เรียกว่าสกู๊ปเด็ดๆ ของเหล่าคนบันเทิง และท้ายที่สุดค่ะ ภาพยนตร์ใหม่ๆ อัปเดตให้ชมกันอย่างมากมายเลยคุณผู้ชมค่ะโอ้เป็นไงคะไม่เจอหน้าตั้งนานคิดถึงกันบ้างหรือเปล่า แต่หัวใจของแนนคิดถึงคุณผู้ชม E-news ตลอดเวลาเลยค่ะ อ่ะคุณผู้ชมเปิดเจอรายการของเรานะคะ รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะ อยากรู้อะไรหรือว่าส่งเข้ามาทักทายกันได้อยู่เป็นเพื่อนกันตลอดครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ กับ สี่ สอง สอง หนึ่ง แปด สาม เก้า นั่นเองนะคะ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะจ๊ะ วันนี้มีเรื่องราวอัปเดตมากมาย คุณผู้ชมต้องติดตามรายการของเรานะคะ ช่วงแรกของเราเช่นเคยค่ะกับ Asian Update นะคะ เราเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ข่าวแรกค่ะเรียกว่าเป็นข่าวของคู่รักวัยรุ่นนะคะดาราสาวของชินเซยองนะคะ และก็นักร้องหนุ่มจงฮอนแห่งวง SHINee นั่นเองนะคะ หลังจากที่เขากลายเป็นข่าวใหญ่เมื่อประมาณปีที่แล้วเดือนตุลานะคะ ว่าหลังจากที่มีภาพทั้งสองทั้งสองคนเนี่ยแสดงความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากเป็นพิเศษเลย ถูกเผยแพร่ออกมาตามสื่อต่างๆนะคะ จนทั้งสองคนเนี่ยยอมรับว่าคบหาดูใจเป็นแฟนกันจริง ๆ ค่ะ แต่ล่าสุดค่ะมันไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันมีข่าวร้ายของทั้งสองคนออกมาค่ะทางต้นสังกัดของซินเจยองนะคะ เป็นฝ่ายออกมาให้ข่าวว่าดาราสาววัย ยี่สิบ ปีเนี่ยนะคะ แล้วก็นักร้องหนุ่มจงยอน สมาชิกบอยแบนด์ชายนี้ได้แยกทางกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สาเหตุก็คือที่เขาต้องเลิกกันเป็นอย่างนี้ค่ะ คือจงฮยอนเนี่ยนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ทุ่มเวลาให้กับการที่ไปเดินทางโปรโมทผลงานเพลงของชายนี่ทั้งเกาหลีใต้แล้วก็หลาย ๆ ที่เลยนะคะ เป็นหลักแล้วก็ต่างประเทศด้วย ในขณะที่ชินเชยองเนี่ยก็ต้องใช้เวลาอยู่ในกองถ่าย ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเธอ ก็เรียกว่าคนหนึงไปทาง อีกคนหนึงไปทาง มันไม่มีเวลาให้กันท้ายที่สุดก็เลยกลายเป็นว่าทั้งสองคนไม่มีเวลาให้กัน ก็ต้องยุติความสัมพันธ์ลงในที่สุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะน่าสงสารมากเลยอะอ่ะยังไงแล้วแต่เราก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนด้วยนะคะ ก็เรียกว่าแยกทางกันไปเรียบร้อยแล้ว ก็น่าสงสารนะคะเหล่าคนบันเทิงมีอาการแบบนี้เยอะเหมือนกันนะ คนนึงไปร้องเพลงคนนึงมาทำงานพอไม่มีอะไรกันก็แยกทางกันนั่นเองนะคะอ่ะที่สองดีกว่านะคะข่าวนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนๆแล้วก็คิดถึงวงนี้เลยค่ะ Nobody nobody but you I want nobody nobody but you 사랑스러운 <laughs> เยอะไปใช่ไหมล่ะ แน่นอนก็พูดถึง Wonder Girl ค่ะอดใจรออีกไม่นาน เพราะพวกเขานี่นะคะกำลังจะมีผลงานใหม่ล่าสุดนั่นเองนะคะ บินไปไกลถึงนู่นฮอลลีวูดค่ะ กับร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องใหม่นะคะ Wonder Girls at the Apollo นั่นเองนะชื่อนี้ยังไม่เป็นทางการนะคะสำหรับการเข้าร่วมการแสดงหนังของพวกเธอในครั้งนี้นะคะ ถูกเปิดเผยครั้งแรก ผ่านต้นสังกัด เจ วาย พี ค่ะ ในงาน Festival of Media สองพันสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งจัดไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาณเมืองมองโทรประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งตอนนั้นต้นสังกัดเปิดเผยว่า Wonder Girl เนี่ยนะคะ แล้วก็นิกแคนนอนเนี่ยเขาจะร่วมเล่นหนังด้วย โดยพวกเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเล่นเป็นเด็กสาววัยมัธยมที่มารวมตัวกันเพื่อที่จะร้องเพลงเพื่อจะทำเพลงด้วยกันในภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองนะคะ น่าติดตามมากเลยเกี่ยวกับการร้องเพลงด้วยนะคะสำหรับเรื่อง Wonder Girls at the Apollo นะคะ เป็นผลงานของกำกับของคนนี้เลย นิกแคนนอนค่ะ ซึ่งแสดงนำในหนังเรื่อง Drumline นะคะ และยังเป็นสามีของนักร้องชื่อดังอย่าง Mariah Carey นั่นเองนะคะ การันตีถึงคุณภาพมากขนาดไหนนะคะไม่ต้องบอกเลยนั่นเองนะคะสำหรับเนื้อหาของเรื่องนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้ เรื่องของการร้องการเต้นของนักเรียนสาวเรียกว่าพวกมัธยมโรงเรียนมัธยมนั่นเองนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะพวกเธอเนี่ยเคยถูกเชื้อเชิญ ให้ไปแสดงภาพยนตร์เรื่อง Last Godfather นะคะผลงานการกำกับของชิมยองมาแล้วนะคะ ชิมยองแรมาแล้วนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการร่วมงานในฐานะนักแสดงอย่างเต็มตัวของ Wonder Girl นั่นเองนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับของ Wonder Girl ต้องรีบนะคะ รอชมภาพยนตร์เรื่องนี้แนนด้วยนะคะ ต้องรอชมภาพยนตร์เรื่องนี้ ถ้ามีอะไรอัปเดตนะคะจะมารายงานกันอย่างแน่นอนเลยนะคะ Wonder Girl นะจ๊ะต้องมีท่าเต้นในเพลงแน่เลยอะเชื่อปะมันต้องมีอะไรโผล่มาแน่เลยอะ <laughs> อ่ะข่าวต่อไปเลยค่ะ อีกหนึ่งข่าวนะคะ เป็นข่าวของเรียกว่า ข่าวดีซ้ำซ้อนน่ะเราฟังแล้วเราก็แบบอุ้ยชื่นใจนั่นเองนะคะข่าวนี้เป็นข่าวของนักร้องสาวชื่อดังคาเรนม็อกค่ะเขาใช้โอกาสที่เธอคว้ารางวัลนะคะจากเวที Golden Melody Award นะคะประกาศข่าวดีของเธอ ข่าวดีที่ว่านี้ก็คือแผนการแต่งงานกับหนุ่มชาวเยอรมันนะคะแฟนคนนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นรักแรกอะ่ะคือคบกันมาตั้งแต่ตอนที่เขาอายุ สิบเจ็ด อยากรู้เรื่องราวเป็นไงใช่ไหมคะเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังนะคะคาเรนม็อกเนี่ยเขารื้อฟื้นเรื่องราว
Perception that being skinny is beautiful, and they go on unnecessary diets and they sacrifice their bone health.
ความรักที่มีต่อ ว่าที่สามีของเธอคนนี้เป็นชาว เยอรมันค่ะ ชื่อว่าโจฮันเน สนะคนนี้เนี่ยเขาเรียน
I think what we should do is to eat healthily in order to prevent osteoporosis.
อยู่ด้วยกันตอนที่สมัยอยู่อิตาลีนะคะตอนนั้นอายุประมาณสัก สิบ เจ็ด
I make sure that my family eats properly with a high intake of calcium and vitamin D, which are important in building and maintaining strong bones.
แล้วก็คบกันมา ประมาณ สักปีหนึ่งพอปีหนึ่งก็แยก ทางกันไปก็ คือต่างคนก็ ต่างไปมีครอบครัว คาเรนก็ไปมี
We don't normally think that osteoporosis is something that actually happens to us, so it's important to take the I O F one minute risk test.
นู่นนี่นั่น กันไปก็แยกทางมันก็ไม่ได้เจอ กันแต่ ระยะเวลาที่ผ่านมาอยู่ๆนะ คะวันหนึ่งประมาณ ปีสองพันเก้า ทั้ง สองคนก็กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง
Bon appetit!
ซึ่งที่ผ่านมาคาเรนมอเขาก็มีเรียกว่ามีข่าวคราวความสัมพันธ์กับหนุ่มๆหลายคนนะอย่างเช่นฟงเต๋อหลุนนะคะโจสิงฉือหรือว่าโจสิงฉือหรือว่านักแต่งเพลงชื่อดังอย่างจางหย่าตงนะแต่ท้ายที่สุดเขาก็โคจรกลับมาพบกับโจฮันเนสคบกันแล้วอยู่ๆโจฮันเนสเขาก็ขอแต่งงานเลยนะคะแต่ที่สำคัญรู้ไหมคะโจฮันเนสเนี่ยเขากลับมาพร้อมกับไหวมีคุณพ่อลูกสามติดมาด้วยค่ะ แต่ถ้ากันนั้นแล้วนะคะ ความรักที่บริสุทธิ์นะคะ ก็ไม่มีอะไรมาพรากทั้งสองคนไปได้นั่นเองนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะเรนมอเขาก็เปิดเผยว่าจริงๆ เรื่อง ราวการแต่งงานครั้งนี้ไม่ได้
That being skinny is beautiful, and they go on unnecessary diets and they sacrifice their bone health.
เกี่ยวกับการที่เขาท้องก่อนแต่ง อะไรแต่อย่าง ใดนะจ๊ะ
I think what we should do is to eat healthily in order to prevent osteoporosis.
คือเขา รักกันจริงๆ แล้วก็ รู้สึกว่า เอ้ยเขาอยากที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่กับผู้ชาย คนนี้
And make sure that my family eats properly with a high intake of calcium.
เขาก็เลยตัดสิน ใจที่จะแต่งงานและก็อยู่กินกันอย่างน่ารักวันนี้นั่นเอง อิจฉามากคุณผู้ชมแบบนี้เรื่องราวแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพรหมลิขิตบันดาลชักพา ให้สองคนมาเจอกันพลัดพรากกันตอนเด็กๆ โตขึ้นมาต่างคนต่างมีครอบครัวท้ายที่สุดเขาก็มาลงเอยแล้วก็อยู่กินกันอย่างมีความสุขนั่นเอง <laughs> ฉันอยากไปแต่งงานที่นู่นว่ะ plan การแต่งงานของเขาเห็นเขาบอกว่าเขาจะไปแต่งงานกันที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีนั่นเองนะคะอู้บรรยากาศสวยมากแน่ๆเลยนะคะอะยังไงเราก็อวยพรให้ทั้งสองคนนะคะ รักกันไปนานๆจนแก่เฒ่ามีลูกออกมาเยอะๆเลยนะคะค่ะ เป็นยังไงคะสำหรับ Asian Update ของเราวันนี้ ถูกใจหรือเปล่าคะ ถ้ายังไม่ถูกใจหรือต้องการให้เราไปขุดคุยอะไร ส่งเข้ามาเลยค่ะ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง แปด สาม เก้า เดี๋ยวเจนะคะกับ E-news ของเรานะจะไปหาคำตอบมาให้หญิงแน่นอน ช่วงนี้พักแป๊บนึงเหนื่อยมากเลยเมาส์มอย Asian Update นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ มีอะไรแซ่บๆรออยู่สกู๊ปอะไร ต้องติดตามช่วงที่ สอง ของ E-news ค่ะ
สามกรกฎาคมนะครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่าชาตินี้คุณอาจจะลงสมัครสสไม่แน่นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นกับคุณได้ ดูอย่างปีนี้สิครับ มีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นไปใช้สิทธิ์นะครับ จะเลือกไม่เลือกแล้วแต่เราจงใช้สิทธิ์ของเรา
ขอขอบคุณ วุฒิศักดิ์คลินิก